สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาทำกุญแจรีโมทนะครับ Toyota Alphard นะครับ รถประมาณปี สองพันสิบหก นะครับ ลูกค้าต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ กุญแจที่อยู่ในมือผมดอกนี้นะครับ ยังกดใช้งานไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวจะใช้ตัวเครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ immobilizer ระบบรีโมทนะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ ครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ หลังจากลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมผ่านระบบ โอ บี ดี นะครับ ใช้เวลาทำประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ กุญแจดอกนี้เป็นดอกเก่านะครับ ดอกเก่าก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ อ่า ส่วนดอกนี้เป็นดอกใหม่นะครับ ล็อก เปิดนะครับ ใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ สตาร์ทรถก็เหยียบเบรกครับ เหยียบเบรกเสร็จกดปุ่มสตาร์ทได้เลยครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบระบบรีโมทนอกตัวรถนะครับ ทดสอบกดรีโมทนอกตัวรถนะครับ กุญแจดอกนี้เป็นดอกใหม่นะครับ ล็อกครับ เปิดครับ สไลด์ประตูนะครับ กดแช่ค้างไว้ครับ อ่า แล้วก็เปิดฝา เปิดฝาหลังนะครับ ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ทำกุญแจรถหายหรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า ครับ